มองแบบว่าแม่งจะฆ่าผมอะ เสร็จปุ๊บที่เหลือก็เข้ามาปุ๊บเราก็สวมวิญญาณเด็กช่างเลยจ้ะใส่มั่ว
อ๋อโดนลุมแล้ว
โดนแล้วปิดเลยปุ๊บ
อ่า
ผมก็ยืนสาวกันปุ๊บผมก็ไม่ได้แล้วยืนก้มสาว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 แล้วก็โดนสาวก็โดนปุ้งสาวก็โดนอ่ะโดนอ่ะต่อยทางไหนก็โดน
เออ ไม่รู้แล้วใครเป็นใคร เออเออ
โดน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 ปุ๊บ โชคช่วย
หืม
ปี๊ด
นกหวีด
แล้วก็มีเซตมูซอยอมิน
อ่าเอาซอซอ
มูซอยอมินกับ แจ้บางซื่อ
อืม
แจ้บางซื่อ
อืม
แจ้บางซื่อนี่ซีกับผมมากเลยนะแจ้บางซื่อแบบว่าเป็นเพื่อนรักกันมากเลยนะ
อืม
แจ้บางซื่อกฤษณะวรรณศรี
อ่า
เข้ามาช่วย
ซอเข้ามาช่วยไหม
เข้ามา
อ่า
ช่วยตอนนั้นผมก็ซ้อมไม่รู้จักกันแต่รู้จักกับแจ้เข้ามาแหวกกลางเข้ามาเลยเข้ามาแหวกกลางปุ๊บพวกนี้มันตึงพวกนี้มันขาใหญ่
อ่าอ่า พวกซอพวกแบบท็อปกว่าพวกนั้นอืม
มันขาใหญ่มันเข้ามาปุ๊บวงแตกเลย
อืม
วงแตกเลยทุกคนหนีหมด
ซอตึงอยู่นั้น
ใช่ตึงพอเข้ามาเสร็จปุ๊บอยู่นี่ฮะเข้ามาจากข้างเกษตรเข้ามาปุ๊บวงแตกเลยปุ๊บวงแตกปุ๊บ พี่เรียก
อืม
เจ้าหน้าที่
อ๋อได้ซอช่วยได้ซอกับเพื่อนที่ชื่อแจ้ช่วยอืมไม่งั้นมันก็ลุมอยู่นั่นน่ะ
ใช่ ใช่ก่อนเดินไปถึงปุ๊บผมก็ถามใหม่ ไอ้ใหม่ถามเอ้ยใครถามใครก่อนเนาะ ใครถามใครก่อนเนาะไอ้ใหม่ถามผม เอ้ยผมหันไปถามไอ้ใหม่มั้งบอกไอ้ใหม่มึงเป็นไรไหมเนี่ยเอ้ยไอ้ใหม่ถามผมใครถามใครก่อนก็ช่างเถอะ
อืม แล้วช่างมันเถอะ
มันจะมีอยู่ช็อตนึงไงมันหันมาถามบอกว่าแอลเป็นไรเปล่าอะไรเงี้ยผมบอกว่า ไม่เป็นไรมากตาผมอะแตกขอตาล่างนะ
อ่าตาล่าง
แตกฉีกยาวเลย
อ่า
แตกฉีกเลือดก็ไหลฉีกยาวเลยปุ๊บผมก็หันไปถามไอ้ใหม่บอยใหม่มึงอ่ะอ๋อไอ้ใหม่หันหลังอยู่
อืม เออเออเออ
บอกหลายใหม่มึงเป็นไรเปล่าไอ้ใหม่ก็หันหน้ากลับมาหาผมเลยโอ้ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
อือหือ ปาก
ผมไม่เป็นไรเลยเพื่อน ปากยังกระคุดอ่ะ
เออเออแบบโดนที่ปากเลย
ปากตุยอย่างนี้เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนอะไรเงี้ยบอกมึงดูปากมึงเนี่ยไม่เป็นไรเพื่อนอ่ะมึงดูปากมึงจับโอ้โห
เออเออเออ เกิดเลยไหมแผลนั้น
แล้วก็ ไม่ก็โดนย้าย ก็ เจ้าหน้าที่เรียกก็เคลียร์กันพอเคลียร์กันเสร็จปุ๊บก็เหมือนแบบคุยกับคู่กรณีก็เหมือนจบกันไป
อืม
พอจบกันไปเสร็จปุ๊บก็โดนย้าย
ก็วันที่แอลวันที่แอลเดินเข้ามาที่แดนวัยหนุ่มนะแดนห้าเนี่ยที่จะเข้ามาตอนนั้นมันอาร์โอลบอยู่แดนห้าซออยู่นั่นน่ะ
น่ะ
เออพวกซอแวร์อยู่เออก็พูดถึงแอลอยู่
ซออยู่แต่ซอกับผมอ่ะก็มีปัญหากัน
ยุคหลัง
แต่ถึงไม่ขนาดลงไม้ลงมือกันซอกับผมมาบ้านเดียวกัน
ๆอ่า
ตอนอยู่ฝั่งธนอ่ะซอก็อยู่ฝั่งธนเหมือนกัน
อ่า อ่าอ่า
อยู่ในเครือบ้านของฝั่งธน
อ่าใช่
และคราวนี้ ผมอ่ะ อยู่วัยหนุ่ม ผมจะอยู่กับพวกพี่โอกับพี่ทอม
อ่าอ่าอ่าโอเราเนี่ยโอเราเนี่ยอ่า
พี่โอกับพี่ทอมพี่โอประชาชื่น
อ่า
กับพี่ทอมหัวเรือเขต 7
หดเขตเจ็ดอืม
วันนั้นรู้สึกว่าพี่ช้างไม่แน่ใจพี่ช้างไม่อยู่หรือมั้ง
ย้ายไปแล้ว
เหมือนเลยว่าไอ้ซอมันแววไอ้ซอมันแววเหมือนรู้สึกว่าไอ้จีมันย้ายไอ้จีมันย้ายมาไอ้จี9 นิ้ว
<laughs> สองแล้ว
ไอ้จี 9 นิ้วมันย้ายมาแล้ว แล้วเหมือนแบบเหมือนมีปัญหากันมาตั้งแต่ศาลเด็กหรือว่าอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะเรื่องนี้ครับคล้ายคลับคา
อืม อืม
ก็เหมือนมีปัญหากันเสร็จปุ๊บแล้วตอนเนี้ยก็เคลียร์กันเหมือนแบบบ้านเดียวกันอะไรเงี้ยไม่มีปัญหากันแต่คราวเนี้ย
อืม
อะไรวะคราวเนี้ยไอ้ซอไปคิดมาก
มันเป็นคนไม่ค่อยมันเป็นคนมันแว่ว
มันแว่ว มันบอกว่ามันจะติดเรื่องผม มันจะติดเรื่องผมแต่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
อืม
มันบอกว่าผมอ่ะไปเดินวนแถวกองงานปั่นกระดาษปั่นกรวยเพราะว่ากองงานตรงนี้เป็นที่เก็บเหล็กของฝั่งธน
อืมคิดไปเรื่อยซออ่ะ อืม
ว่าผมอ่ะไปเดินวน 2-3 รอบแล้วมันถามว่าผมไปเดินวนทำไมแต่มันไม่ได้คุยกับผมมันไปบอกผู้ใหญ่ในบ้าน
อืม อ่า
เขาว่ามันจะเอาผมแล้วอะไรเงี้ยผมว่าผู้ใหญ่เรียกผมลงมาผมเรียกแอลลงมาจากกองงานเนี้ยผมก็ลงมาบอกอะไรพี่
อืม
เขาบอกไม่มีปัญหาอะไรกับไอซอ ก็ถามไม่มีปัญหาอะไร
อืม
บอกอ้าวมึงไม่มีปัญหาอะไรอ่ะมึงบอกมาเลยมันบอกมีปัญหาอะไรบอกอ้าวก็มันบอกมาเนี่ยบอกมึงไปเอาเหล็กอะไรบอกไปเอาเหล็กอะไร
อืม อืม อืม
ไหนไปเรียกมาเลยปะ
อืม
ก็คุยกันมันขาดเลยอะไรเงี้ย
อืม ไอซอเขาเป็นหูแว่วพวก
หูแว่ว
เป็นพวกแนวแบบช่วงหลัง
หูแว่วแต่ก็แค่แบบ แค่เถียงกันในบ้านเนี่ยแค่เถียงกันเฉยๆก็ไม่ได้มีอะไรแต่ซอผมยอมรับอย่างหนึ่งนะว่ามูซอยอมินเนี่ยเป็นคนที่หัวใจใหญ่มาก
ๆอ่าโอเค อ่า ใจมันถึงมาก
ผมยอมรับว่ามูซอเป็นแบบมูซอใหญ่มากใหญ่มาก
สนิทกันมากเลยนะอยู่กับผมมาจนได้ข่าวว่ามันเสียชีวิตไปผมยังเฮ้ยใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยอยู่แดนห้าด้วยกันสนิทกันอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของแอลที่ศาลเด็กแล้วอ่ะปุ๊บย้อนกลับมาเรามาเจอที่วัยหนุ่มอ่ะเรื่องวัยหนุ่มผมถามนิดนึงว่า
ใช่ ใช่
วันนั้นนะผมกับแอลอยู่ในห้องซอยถูกไหมตอนมีเรื่อง มันก็มามืดแบบนี้ ที่มาล้อมเต็มเรามากินน้ำเลยมาล้อมเต็มเลยเห็นไหม
ผมขอกินน้ำครับ
แอลรู้สึกอะไรไหม
ผมรู้สึกอะไรไหมเหรอ
ตอนที่ผมย้ายมาแล้วโจทย์มันเต็มเลยตามเรื่องผมเต็มเลยและที่ตอนนั้น
ตอนนั้นผมกับฝรั่งยังไม่ได้เคยคุยกัน
ไม่เคยคุยกันแต่ว่าในห้องเนี่ยมันมีแอลแล้วก็มีไอ้ต้องหน้าลาย
ใช่
ตอนนั้นช้างใหญ่ยังไม่มา
ผมนั่งมองเฉยๆแบบว่ามีอะไรกันแต่คือว่าผมกับฝรั่งยังไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยผมนั่งมองแบบว่า
อืม
แบบแม่งอะไรกันวะแล้วผมนั่งเหมือนนั่งคิดตามแบบว่า ฝรั่งไปทำอะไรมาฝรั่งโดนแน่อะไรเงี้ย
โดนแน่ๆแหละมันโดนอย่างนั้นมันโดน
ฝรั่ง แบบว่า
<laughs> มันโดนแน่ๆแหละ
ฝรั่งแม่งแบบโดนเก็บแน่เลยว่ะอะไรเงี้ยแต่ผมแบบยังไม่รู้จักกับฝรั่งอ่ะก็นั่งมองแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะแบบว่าแม่งต้องมีปัญหาแน่เลยอะไรเงี้ย
อืม อ่า อืม อืม และตัดสินใจยังไง ที่บอกว่าจะช่วยผมแล้วลงไปช่วยคือผมอะแอลดูอะแอลผ่านคุกมาชั่วโมงนั้นอะผมยังไงก็ต้องมัน100%มันโดนเก็บอยู่แล้ว
ตัดสินใจยังไงเหรอ เราขังอยู่ด้วยกัน
ประมาณเกือบเดือนกว่า
เราขังอยู่ด้วยกันประมาณแป๊บหนึ่ง
อืม
ช่วงระยะเวลาแป๊บหนึ่งอ่ะ เราอยู่ด้วยกัน4 คน
อ่า
ผมอยู่กัน3 คนผมจำได้วันที่ผมมาเจอฝรั่งวันแรกคืออะไรไหมวันนั้นผมเมา
อ่า อ่า
ผมกินยาของต้องไป
อ่าอยากคนบ้าแล้วอืม
แล้วผมก็หลับปุ๊บผมก็ตื่นมาปุ๊บ
ใครวะ
แล้วผมก็ลงไปก่อนปุ๊บแล้วผมก็ลุกมาปุ๊บเฮ้ย ห้องมันมี3 คนไม่เหรอวะผมว่าผีหลอกปะวะ
เออ เออมาจากไหนอีกคน
ผมก็นับ1 2 3มองคนหนึ่งปุ๊บ เฮ้ยกูก็ไม่ได้เมาหรือหว่ากูก็เตะอ๋อไม่คนนึงก็เหมือนแบบว่าตอนนั้นผมจะเป็นคนไม่ค่อยพูดมาก
เออ ไม่พูด
ผมจะเป็นคนเงียบ
เงียบเลย
เงียบเงียบเลยเป็นคนแบบ เหมือน การวางทรงของเราอะนะผมเป็นคนเงียบๆเมื่อก่อนเป็นคนเงียบๆเลย
อืมอืม อืม
ผมว่าอ๋อเจอฝรั่งแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรกันมากแค่รู้ว่าเฮ้ยเกมอะไรมาอ๋อย้ายมาจากแดนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อมีใบสั่งมา
อืม อืม
มีใบสั่งมาตามเก็บมีตามเก็บปุ๊บแล้วก็มาเจอเหตุการณ์ที่ตื่นมามีคนมามุงใช่ไหม
อ่า
กินอยู่ด้วยกันฝรั่ง
อืม
กินข้าวด้วยกัน
อืมแค่นี้เองเออ
ทำอะไรด้วยกัน เล่นมวยด้วยกัน
เออ
ทำอะไรออกกำลังกายลองปั้มกันไปปั้มกันมา
ด้วยกันอ่า
มันอยู่ด้วยกันน่ะ
อืม
ฝรั่งมันเกิดความผูกพันน่ะ
อืม
มันเป็นเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ
ผมถามเนี่ยในห้องน่ะ3-4 คนน่ะมีแอลพูดอยู่คนเดียว
อืม
ทุกคนไม่มีใครกล้าพูด
อืม
เพราะเขารู้ว่าบ้านที่ตามเรื่องผมเนี่ยเขาชุดใหญ่
โดนแน่ ใช่เพราะว่าตอนนั้นอ่ะชลบุ
ครับแดน
รีแบบใหญ่มากฝั่งธนลงแล้ว
ใหญ่มาก ตอนนั้นน่ะ3-4 คนไม่มีใครกล้าพูดแต่มีแอลพูดอยู่คนเดียวว่า ผมไม่ทิ้งฝรั่งหรอก
คือตอนนั้นอ่ะ คือเราเริ่มสนิทกันแล้ว
อืม
เริ่มกินด้วยกันเล่นด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยผม พอมันสนิทใจมากๆผมอะด้วยความแบบความรักเพื่อน
อืม
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร
เออ
ก็บอกได้แค่แบบเอ้ยคำเดียวแบบว่ามันเหมือนแทนความจริงใจซะมากกว่าเพราะจะให้ไปบอกอย่างอื่นก็ไม่รู้จะบอกอะไรตอนนั้นผมก็เด็กด้วย
เออ แล้วพอผมโดนเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้กลุ่มคนที่ช่วยเราก็หายหมดอ่ะช่างเขาไปเหลือแอลคนเดียวนี่ช่วยกันไปนะโอ้โหเลยได้ใจผมไปแอบสักคือตอนผมสักชื่อเนี่ยผมออกรายการของกาลครั้งหนึ่งเลยพูดแอลยังไม่รู้เลย
ใช่
ผมไม่เคยบอกใครเลยผมย้ายกลับไปแดน5เนี่ยผมเรียกเพื่อนมาสักให้สักชื่อแอลสรายุทธศรีกำเนิดแล้วเพื่อนผมชื่อหนุ่มมาทอมันถามไอ้ลังมึงสักชื่อแอลทำไมบอกแอลคนเดียวที่ช่วยผมแดน2เป็นคนเดียวที่ช่วยผมดุ่มโดนเปิดแต่นั้นมาแอลยังไม่รู้หรอกเพิ่งจะมารู้ก็ตอนออกมาข้างนอกถูกไหมที่ผมมาออกรายการแล้วบอกว่าสักชื่ออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เขารู้สึกว่าการกินอยู่ด้วยกันเขาให้คำว่าเพื่อนที่ดีไม่ใช่ว่าในคุกเป็นแบบนี้
ใช่ มัน พอกินอยู่ด้วยกันนะมันเริ่มเกิดความรู้สึกเริ่มผูกพันกันเริ่มอะไรกันผมแบบ มันเป็นความหมายแทน มันเป็นคำพูดแทนความรู้สึกดีๆอ่ะเพราะว่าผมไม่รู้สึกว่าผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรเพราะว่าเราอยู่กันเรารักกันเรามีความรู้สึกดีๆให้กันผมก็แบบในวันหนึ่งอ่ะถ้าผมรู้สึก
อืม
ถ้าในวันนั้นอ่ะผมรู้สึกดีๆกับฝรั่งใช่ไหมแล้วในวันหนึ่งอ่ะถ้าผมมีอะไรที่ผมจะช่วยฝรั่งได้อ่ะผมก็สามารถว่าผมจะต้องทำได้เพื่อเพื่อนคนหนึ่งเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วภัยฝรั่งอ่ะมาถึงตัวแน่
อืม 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 อืมถึงแล้วแหละ
ภัยฝรั่งมาถึงแน่เพราะว่าฝรั่งต้องโดนเก็บแน่นอน 100%
เออเออ
และสิ่งเดียวที่ผมแสดงออกได้ก็คือคำว่าเพื่อนอ่ะเฮ้ย พูดหยาบๆก็คือกูทิ้งมึงไม่ได้เว้ย
อืม
คำว่าเพื่อน ที่ผมให้ได้ตอนนั้นก็คือ ผมทำได้แค่นี้แหละ
แต่แอลรู้ไหมว่าเส้นทางในคุกอะแม้แต่กินข้าวด้วยกันอยู่ด้วยกันพอถึงเวลารักตัวกลัวตายหมดแอลก็รู้
ใช่
มันจะมีไม่กี่คนนะจริงๆนะ
ม
ที่จะเป็นแบับเนี้ย
นจะไม่ค่อยมีไม่มีเลย
มันแทบไม่มีเลยแต่แอลเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่
โอ้โหอ่ะ ก่อนที่จะไปจบรายการเนี่ย ขออีกสักเรื่องสองเรื่องฮะและเส้นทางที่แอลอยู่ในวัยหนุ่มในยุคที่ผมย้ายไปเรือนจำมาแล้วเนี่ยตอนนั้นกลับมาวัยหนุ่มอีกทีนึง
ใช่
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าไปแทงอะไรกับใครก็ไม่รู้
ตอนนั้น ตอนนั้นอ่ะผมอ่ะ ผมย้ายกลับไปศาลเด็ก
อืม
พอย้ายกลับไปศาลเด็กเสร็จปุ๊บก็มีเหตุปุ๊บผมลงไปศาลเด็กปุ๊บศาลเด็กไม่รับแต่ช่วงจังหวะโชคดีว่าเกาหลีไม่อยู่เกาหลีก็คือจะเป็นเหมือนชื่อเรียกชื่อหนึ่งของเจ้าหน้าที่เกาหลีเกาหลีจะเป็นคนที่โหดมากอะไรเงี้ยไม่อยู่ตอนนั้น
อืม อ่ะ เจ้าหน้าที่เจ้าที่อืม
เพื่อนผมมันตึงอยู่ไอ้สันเด็กพิเศษมันตึงอยู่
อืมอืม
มันตึงเลยมันคับเลยตึง ลงไปปุ๊บก็อยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันปุ๊บผมก็คุยกับไอ้สัน บอกว่า คือผมอยากอยู่ศาลเด็กศาลเด็กคือสวรรค์
อ่ามันสบาย
ศาลเด็กคือสวรรค์ดอกไม้ก็เยอะ
อ่า
นออ่อนก็เยอะกระเทยก็เยอะอะไรเงี้ย
อ่า
เฮ้ยกูไม่อยากเกเรแล้วว่ะอะไรเงี้ยอยากอยู่ที่นี่ว่ะอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันแบบว่าไอ้สัน
อ่าอ่า
ใครจะทำอะไรก็ทำนะใครอยากจะยิ่งใหญ่ก็ยิ่งใหญ่ไปใครอยากจะเป็นอะไรก็เป็นไป
เออเออ
แต่กูขออย่างเดียว อย่ามายุ่งกับกู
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 <laughs> กูจะอยู่ที่นี่
กูจะอยู่อย่างนี้กูจะอยู่เพราะไอ้สันมันครับไง
เออ อ่าอ่า
กูจะอยู่อย่างนี้อย่ามายุ่งกับกูเลย
อืม
แล้วมึงจะเอาไงต่ออะไรเงี้ยแต่ก็ระบบระเบียบก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเพราะว่า
อืม
เราก็ ไหนจะมีเรื่องบุหรี่ด้วยอะไรด้วยก็
อันนี้คือก้าวไล่
อันนี้คือกรุณา
กรุณาอ่า
อาจจะเปลี่ยนแปลงกันนิดหน่อยปุ๊บก็ อยู่ได้ทั้งพักตอนนั้นผมย้ายไปกับไอ้หวานลาดพร้าว
อืม
หวานลาดพร้าว101ไอ้หวานก็เพื่อนกันตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันก็ยังคบหากันอยู่ไอ้หวานลาดพร้าว101นะ
เออ เออ ลาดพร้าว101ในซอยบ้านผม
อ๋อไอ้หวา
แล้วเขารู้จักผมไหมเนี่ยหวานเนี่ย
นตัวสูงตาโตๆหน่อย
ไม่รู้เออรู้จักผมเนี่ยหวานผมหลังผมโตที่ลาดพร้าว101
ไอ้หวาน
อืม
เจอไปกับไอ้หวานแล้วไปใครวะไอ้เติ้ลตลิ่งชัน
อืมอืม
ใครไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
อ่าช่างมันเอาปุ๊บ
พอไปปุ๊บ ผมก็รักษามาตรฐานผมดีมากเลย
อืม
โอ้โหมีความสุข
อืม
ดอกไม้เยอะ
อ่า
ดอกไม้ก็คือความหมายของดอกไม้ก็คือ คล้ายเหมือนหน้าอ่อนแหละ
หน้าอ่อนน่ะ
หน้าอ่อน ดอกไม้เยอะมองไปทางไหนก็สวยมองไป
กระทงกระเทย
โอ้ยโหยมองไปตรงไหนก็ดี
เฮ้ย แฟนนั่งอยู่นี่
มองไปตรงไหนก็ดีมองไปตรงไหนก็โอ้โหเปรี้ยวอะไรเงี้ยโอ้ยน่ารักไปหมด
เฮ้ยเห็นเขาหันมาเลยนี่
แต่พี่ก็กีตาร์พัง
เออ
ผมก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าอยู่ได้เว้ยไม่อยากดื้อไม่อยากเกเรแล้วเพราะว่าเราผ่านวัยหนุ่มมาแล้ววัยหนุ่มลำบากมากแต่กินยังไม่มีกินเลยลำบากข้าวแดงอีกข้าวแดงน้ำร้อน
เออเออ เออ อืมอืม เออใช่
ตะมอยก็เยอะสกปรกเอ้ยไม่ไหวอยู่คุกเด็กสบายทำตัวนิ่งๆไม่มีใครมายุ่งกับเราแน่นอน
เออเออเออ อืม
เพราะว่าเพื่อนเราก็ตึงอยู่
อืม
เราก็อยู่ไปมาเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
เช่น
มีคนเสียชีวิต
เอ้า คือตายแบบไหนอ่ะ
จรวด
อ๋อโดนจรวดเหมือนที่โหสมัยมันยอดฮิตอยู่แล้ว
วันหนึ่งผ่านไปผมว่ามีอะไรก็ใช้ชีวิตของผมมีความสุขอยู่กับน้องผม
จรวดได้ใครเป็นคนทำอ่ะ
เดี๋ยวกำลังถามมาให้ฟังกำลัง
อ๋อ
อยู่กับน้องผมอยู่กับดอกไม้ขึ้นหอนี้โอ้โหชีวิตมีความสุขมาก
อืม
วันหนึ่งตอนเที่ยงมั้ง ผมเดินมาน้ำเย็นมันไม่ค่อยมีกินกันหรอกผมก็จะมีน้ำเย็นกัน
อืม
เดินมาปุ๊บรู้สึกว่า หวานวิ่งมากับใครไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
อืม
ใครโอ้ยโอ๋ละคัง
อืม
น่าจะเป็นไอโอ๋ละคังหรือเปล่าน่าใช่วิ่งมากันบอกว่าแต่แรกมาบอกผมก่อนเข้าไปกินข้าวบอกว่าผมเจอโจทย์เมื่อปี4
อ่า อืม
กว่า
อ๋ออืม
นานมาแล้วอะไรเงี้ยผมเจอโจทย์ผม ขอเก็บได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งทำอะไรกันอะไรเงี้ย
อืม
อย่าเพิ่งทำอะไรเลยเพราะผมกลัวว่าถ้ามึงทำอะไรกันกูจะโยนย้ายนะ
อืม เออผมอยู่ภายใต้อ่า
เพราะว่าเขาอ่ะหมายหัวผมไว้ว่า ถ้าในนั้นอ่ะมีใครแบบเกิดความรุนแรงหรือความผิดจะเอาผมย้าย
อ่า
ผมก็เลยให้ที่นั่นแหละสงบ
อ่าเข้าใจละ
ไม่ให้มีอะไรเลย
คือเจ้าที่คือให้เป็นขาใหญ่แบบคอยคุมอย่าให้มันตีกันอย่าให้มันทะเลาะวิวาท
ใช่คืออยากให้มีอะไรกันเลย
อืมอืม
ผมก็บอกได้ครับรับปากถ้ามีอะไรก็คือเอาผมย้ายไปได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เกิดขึ้น บอกอย่าเพิ่งทำอะไรนะอย่างงี้ปุ๊บก็ออกมาปุ๊บผมก็ลืมไปก็นั่งกินขนมนมเนยกันปุ๊บสักพักหนึ่งปุ๊บมีคนวิ่งมา 3-4 คนตึ๊กตึ๊กตึ๊กแอล เหนื่อยไปเลยปุ๊บแอล น้ำเย็นอะกินไหม
อ่า
น้ำเย็นอะขอได้เปล่าผมก็เลยมึงจะอะไรของมึงวะมึงอยากกินมึงก็เอาไปกินนี่
อ่าอ่า อ่าอ่า
เพราะว่ามันกินได้อยู่แล้วมันอยู่กับเราใช่ไหมล่ะมันก็วิ่งหยิบน้ำเย็นไปเสร็จปุ๊บก็หายกันไปเลย
อ่าอ่า
3-4 คนปุ๊บหายไปปุ๊บผมก็นั่งอยู่ได้ประมาณ10 นาทีได้10 นาที15
อืม
นาที เสียงรถหวอแม่งเข้ามาในคุกก็เด็
อ่า
รถหวอเปิดตึงอ่ะ
อ่า
ผมว่าเฮ้ยอะไรวะ
เข้ามา16ไร่เลย
ผมก็แบบอะไรวะผมก็แบบคนก็เริ่มตื่นกันมันแปลกอะรถหวอมาปุ๊บสักพักนึงปุ๊บไอ้พวกนั้นก็กลับมา
อืม
ก็เล่าให้ฟัง ว่ามันจรวด
มันไม่ฟังแอล
ใช่
มันเป็นจรวด
มันไปแอบจรวดกัน
เออ
ก็เลยบอกว่าไหนเหตุการณ์เป็นยังไงมึงเล่ามาดิเหตุการณ์มึงเล่ามาทั้งหมดเลย พอผมขอเก็บยอดมันทีนึงอะไรเงี้ยก็ให้มันนั่งคุกเข่าขันหลังไป
อืม อืม
แล้วมันก็จรวดพอจรวดเสร็จปุ๊บแต่เนี้ยหมอเขาวินิจฉัยมาว่า
อืม อืม
คนเนี้ยเสียชีวิตเพราะตกน้ำแล้วโดนไฟช็อต
โอ้โห
ก็ไม่รู้ว่าเป็นแต่จริงๆแล้วไม่ได้ตกน้ำโดนไฟช็อตนะ
ก็คือโดนจรวด
มันเอาน้ำเย็นไปกรอก
อ่า
โดนจรวดปุ๊บแล้วน้ำเย็นไปกรอกปากเขาไปราดตัวเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออเพราะด้วยความเป็นเด็กไงมันไม่รู้มันก็ไปใส่
ใช่ จะให้ฟื้นไง
อืม
ก็เรียกตัวผมไปข้างหน้า เรียกไปเสร็จปุ๊บก็ คิดว่าเป็นคำสั่งผมคิดว่าผมเป็นคนสั่ง
อ่า
ผมก็ เอางี้ดีกว่าพี่ ผมก็ โตมาขนาดนี้แล้ว ไม่มีอะไรจะพูดอยากคิดอะไรคิดไปเลยเพราะว่าผมอธิบายไปก็ค่าเท่าเดิม
เท่านั้นเพราะเขามองเป็นขาใหญ่ไปแล้วอืม
แยกผังเลยแยกขึ้นรถไอ้สงไอ้สันนั่งร้องไห้กลัวกลัวไอ้หนุ่มแย่ร้องไห้กูไม่เป็น
แต่แอลและแอลอ่ะกูกลับมาอีกแล้ว
ผมก็นั่งคิดอย่างเดียวว่าอะไรวะ กูจะต้องบอกเขาว่าอะไรนะกลับไปปุ๊บอ๋อรู้แล้วบอกว่าอะไรเราก็คิดวิธีไหลลื่นของเราเพราะเราออกแล้วไง ออกมาจากแดนสี่ป่ะออกมาจากแดนสี่ผมก็ กูกลับแดนเดิมดีกว่าพอเสร็จปุ๊บบอกอ้าวเฮ้ยศาลเด็กนั่งแยกไป
อืม อืม
อ้าวไปชื่ออะไรผมก็เก๋าอ่ะก็
อืม
กูอยู่มาแล้ว
เออเออ
เลยปุ๊บ อะไรออกศาลมาแดนเดิม
เออ
ไม่ต้องไปแดนนู้นแดนนี้ออกมาจากแดนสี่ใช่ปะล่ะก็กลับแดนสี่เลยคนอื่นก็แยกเป็นคนใหม่เป็นนู่นนี่นั่นไปแล้วก็กลับแดนสี่เหมือนเดิมเจ้าเข้าไปก็เหมือนเดิมอ้าวกลับมาแล้วเหรอ
เออ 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 เออเออเออ เออเออ เออ
พวกก็เอากลับมาแล้วเหรอแล้วไม่ได้คนใหม่ฮะกลับมาก็เหมือนเดิม
คือไปได้แป๊บเดียวก็กลับมาเลย
กลับมาก็คิดเลยโอ้โหแม่งข้าวแดงอีกแล้วแล้วข้าวแดงอ่ะที่ผมอยู่อ่ะเป็นอย่างงี้ ข้าวเนี่ยตอนเอามาถ้ากินเลยกินได้
อืม
กินได้ ถ้าลองโดนลมนะถ้าเปิดประกบออกนะประกบก็คือจานสองใบประกบกัน
อืม อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดประกบออกนะทิ้งไว้ตั้ง5 นาทีนะเลิกแดก แม่งโคตรแข็งอ่ะแล้วบางทีต้องไปลุ้นกับพวกเม็ดกวดอ่ะ
ใช่
กินไปปุ๊บก็แม่งฟ้าผ่าแบบ
เออ
แบบจี๊ดมาก
เพราะว่าพอสถาน
แต่ข้าวแดงราดนมอร่อย
แต่สถานที่เป็นขาวๆไงโอ้ยหนุ่มยุคนั้นข้าวแดงโอ้โห
ข้าวแดงอาบน้ำก็ผมเป็นคนชอบเล่นกีฬา
เออ
ถ้าเราขึ้นไปอาบน้ำไม่ทันก็จะเจอขี้เลนเลย
อืม
น้ำก็สมมติว่าน้ำมีขนาดนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า
คนก็จะอาบปุ๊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 บแย่งกัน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 จนเหลือขนาดนี้ปุ๊บก็จะไม่ค่อยมีคนอาบแล้ว
เออ เออ เออ
พวกเล่นกีฬาปุ๊บขึ้นไปไม่ทันก็ ต้องค่อยๆน้ำเหลือขนาดนี้ ช้อนแบบ จอมยุทธอะช้อนแบบ
ให้หลบขี้เหล็ก
ช้อนแบบปุ๊บมีเปล่าไม่มีปุ๊บช้อนแบบปุ๊บ
เออเออเออ
ผมก็จะมีเรื่องกับเรื่องพวกนี้บ่อยนะ
เออ
ผมไม่ได้ผมมีปัญหาบ่อย
ไก่เรื่องน้ำเนี่ย
ถังจะมีถังเก็บน้ำ
เออถังเก็บน้ำพวกขาใหญ่มันเนี่ย
ผมไปกัน
แอบตัก
แอบตักเฮ้ยน้ำเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเกมแล้วเอาแล้วไม่ได้แล้วผมว่าอาบกันปุ๊บ เฮ้ยขึ้นมาปุ๊บทำไมปุ๊บสาวเลยทันทีเพราะว่ารู้แล้ว
เออ
ว่ามีเรื่องแน่
มีเรื่องเข้ามาเขาต่อยไว้หนุ่มมันมามันใส่อยู่แล้วเออมา
ใช่มามันเอาเลยเราก็ต้องเอาก่อนอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้
เออ เออก็ประมาณนี้นะนี่ก็คือ LO รถนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง EP อีก2 EP แล้วที่แบบพา L มานั่งพูดคุยกันสุดท้ายเนี่ยอยากให้ L เนี่ยให้แนวคิดสำหรับเด็กวัยรุ่นหน่อยที่กำลังเดินเส้นทางเกเรนู่นนี่นั่นเนี่ยว่าเฮ้ยโลกในคุกเนี่ยมันน่าอยู่หรือเปล่า
คนเราพลั้งพลาดเผลอผิดไปแก้ไขใหม่ได้ครับแก้ไขใหม่ได้ ถ้าฟังข้อคิดจากผมอ่ะ ไม่สามารถบอกให้ใครเป็นเศรษฐีหรือว่าบอกให้ใครร่ำรวยได้
อืม อืม
เพราะว่าผมยังไม่ถึงจุดนั้นแต่ข้อคิดผมอ่ะอาจจะทำให้
อืม
ทุกคนเป็นคนดีก็ได้
เออ
อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ย คิดแล้วก็เปลี่ยนตัวเองทันก็ได้
อืม
ผมอ่ะไม่ได้มาพูดสอนแบบเจาะจงตรงๆแต่ผมอ่ะให้นั่งมองประสบการณ์จากผมเอาไม่ต้องทำตามผมเพราะว่าถ้าทำตามผมไม่ได้เป็นเศรษฐีแต่ถ้าทำตามผมเนี่ยคุณอาจจะมีอนาคตที่ดีหรือว่าอาจจะไม่เสียใครไปข้างหลังก็ได้เพราะว่า
อืม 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 อืม
เรื่องราวของผมอ่ะมันมีแต่เรื่องแย่ๆความเจ็บปวดติดคุกติดตารางสูญเสีย ทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างครอบครัวที่เคยมี
อืม อืม
ทุกอย่างมัน มันเกิดจากแค่ความสุขชั่วคราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการขายหรือเป็นการเสพ
อืม
ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นแค่ความสุขชั่วคราวความสุขชั่วคราวนะมันหมายความว่าอะไรรู้ไหมเราจะสนุกอยู่กับมัน เราจะ เฮ้ย ดูดแล้วมีความสุขว่ะ
อืม
มีความสุขว่ะดูดทุกวันก็มีความสุขทุกวัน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  มันเป็นความสุขชั่วคราวอ่ะ มันก็ย่ำอยู่กับที่เราติดยาคนอื่นเดินไปข้างหน้าแล้วคนอื่นก็เดินไปในแต่ละวันใช้ชีวิตปกติเป็นคนธรรมดาทุกวันทุกวันก็มีครอบครัวมีอนาคตมีเพื่อนฝูงที่ดีมีสังคมที่ยอดเยี่ยม
อืม อืม อืม
แต่เราหมกมุ่นอยู่กับยาเสพติดผิดกฎหมายอยู่แต่บ้าน ขายบ้างเสพบ้าง ขายก็ ร่ำรวย อูฟู่เอ้ยจิบยาใช้สอยง่ายสบายเปหนักผู้หญิงเข้ามามากมายมหาศาลเพราะเงินทอง
ประเดี๋ยวเดียว
แต่ทุกอย่างที่ผมบอกมันเป็นความสุขชั่วคราว
อืม
ความสุขชั่วคราวเพราะว่ามันไม่ยั่งยืนวันหนึ่งจะหายไปแล้ววันหนึ่งคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่พวกคุณทำ คุณก้าวเข้าคุกไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม
อีกครึ่งหนึ่งคือคุณรอพลาดเท่านั้นเอง
อืม
แล้วคนเราอ่ะทุกคนอ่ะแม่งพลาดได้เสมอไม่มีใครไม่เคยพลาดทุกคนจะพลาดได้เสมอ
อืม อืม
เพราะฉะนั้น อยากให้มองแง่คิดหรือมุมมองของผมอ่ะ แล้วก็เอาไปปรับใช้เอาไม่ต้องทำตามผมแค่น้องมองประสบการณ์ของผมพอ ส่วนเรื่องอันธพาล ตีรันฟันแทงจิ๊กโก๋ซามูไร ก็อย่างที่บอกครับชีวิตนี้มีแค่3ที่ที่คุณจะต้องไปอ่ะถ้าคุณเลือกที่จะเดินทางนี้นะ
หนึ่ง
โรงพัก
สอง
โรงศพ
สาม
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเลือกเอานะฮะ
มีเลือก3ที่นะครับมีเลือก3ที่แล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่างก็จะ มีสร้อยติดมาเกี่ยวกับความสูญเสียความโศกเศร้าทุกอย่างเหมือนเดิมก็จะเข้าสู่วัฏจักรคุกเหมือนเดิม
อืม อืม
ทุกอย่างอ่ะแม่งจะจบอยู่แค่เนี้ย
เออ
หมดเพราะฉะนั้น คุณลองคิดเดี๋ยวว่าทำไมผมถึงเลือกที่เดินทางนี้เพราะว่าผมเห็นแสงก่อน
อืม
ผมเห็นแสงก่อน
อืม
ผมคิดได้ก่อน ผมคิดได้ก่อนผมก็ประสบความสำเร็จก่อน
อืม
ผมเลือกที่จะ อยู่กับคนที่ดึงผมไปข้างหน้าที่จะฉุดก้าวผมเดิน
อืม
ก้าวผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายไป ผมจะทุกวันนี้ผมเลือกที่จะปฏิเสธ กับคนที่ดึงผมไปข้างหลัง
อืม
เพราะว่าก็เห็นอยู่ว่าการเดินไปข้างหน้ากับเดินมาข้างหลังอ่ะอันไหน มันดีกว่ากันอันไหนมันตอบโจทย์มากกว่ากันเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนลองเก็บแง่คิดของผมไปคิดดูก็ได้สักนิดนึงนะครับนิดนึงว่า
เออ
คุณจะเลือกเดินทางไหนทุกวันนี้
อืม
ผมเป็นแบบนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนก็น่าจะรู้กันอยู่ว่า ผมเป็นยังไง
อืม
ผมแบบเหี้ยขนาดไหนนิสัยขนาดไหนใช่ไหมทุกวันนี้ถามว่าผมเปลี่ยนได้เพราะอะไร
อืมอืม อืม
อะไรคือแนวทางอะไรคือความคิดก็ อยากให้เพื่อนๆพี่น้องคิดกันนิดนึงแล้วกันคิดกันนิดนึงนะครับก่อนที่จะลงมือทำอะไรลงไปใจร้อนนอนที่แคบครับใจร้อนนอนที่แคบอย่า
อืม
อย่าใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสินใจ
อืม
ก่อนจะตัดสินใจอะไรอ่ะถ้ารู้ว่าเราเป็นคนร้อนอ่ะชั่งใจคิดไม่ได้หันไปมองคนข้างๆครับ
อืม
หันไปมองคนที่เรารักหันไปมองภรรยาของเรา
อืม
ว่าถ้าเราพลั้งพลาดทำอะไรลงไปอ่ะเขาจะอยู่ยังไง
ไหนมองสิ
เขาจะอยู่ยังไงเขาจะเป็นยังไงประมาณนี้ประมาณนี้
เอาละ ฝากร้านนิดนึงจะเปิดร้านแล้วนะ
ก็ ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ใหม่มีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วนะครับใหม่ทุกวันเลยนางอยากทำทุกวันก็จะเปิดข้าวร้านข้าวแล้วข้าวหมูทอด
ร้าน อืม อืม ข้าวหมูทอด
ข้าวอะไรวะเธอข้าวหมูทอดใช่ไหมข้าวหมูทอดก็จะมีข้าวหมูทอดฮะ เขาจะมีข้าวหมูทอดขนมปังปิ้งไอติมทอด
เดี๋ยวเปิดแล้วฝากมาติดตามได้
ใช่เดี๋ยวเปิด หมูย่างไก่ย่างหลายอย่างก็เดี๋ยวเปิดแบบเป็นทางการเมื่อไหร่เร็วๆนี้ใช่
ครับ เปิดเป็นร้านอาหารเนี่ยเร็วๆเนี้ยเดี๋ยวผมไปรีวิวให้
เร็วนี้ก็จะเปิดที่บ้านเลย
อืม
แล้วก็ส่วน ใครที่ชอบรอยสักนะครับใครที่ชอบรอยสักสักลายสวยงามแก้ลายสักลายนะครับ
อ่า
ก็เปิดรับเหมือนกัน
เปิดรับสักลายเหมือนกันทุกอย่างนะครับติดตามแอลได้ที่เพจแฟน
ใช่
Facebook เขารู้อยู่แล้ว
อ่ะใช่ก็เดี๋ยวผมทิ้ง LINE Official ไว้ให้ละกัน
แต่ผมใส่เข้าไปใน เพจให้
ได้โอเคก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้หรั่งพระนคร Official ลาเลยจบบ๊ายบาย